วันนี้จะมาแนะนำตัว ไวเปอร์ ไบรท์เทนนิ่ง มูส นะครับ เฮ้ย ตัวนี้มันดีจริงๆนะ พอดีทีมงานของ Kongjulaboratory แนะนำให้ Weetaa ไปลองใช้ดู ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าใช้หรอกอะไรเนี่ยไม่เคยรู้จัก แต่คุณสมบัติพิเศษของมันน่ะเหรอ อ๋อ มีอะไรบ้างใช่ไหมก็ มีเกี่ยวกับแบบpH เป็นกลางนะครับไม่มีส่วนผสมของสบู่ทำให้ผิวพรรณไม่แห้งตึงจนเกินไปนะครับ มีเนื้อเป็นมูสทำให้ง่ายสำหรับการใช้ ตอนใช้ดูก็รู้สึกว่าหน้ามันแบบว่าไม่ตึงกระชับจนเกินไปนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผิวเราเนี่ย firm ขึ้นนะครับ ขาวขึ้นปราศจากริ้วรอยของสิว แล้วก็ปัญหาสิวก็ลดน้อยลงด้วยนะครับใช้ยังไงเหรอครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆก็แค่เนี่ยครับฟึบลงนะครับ ลงบนฝ่ามือสัก2ครั้งนะครับ แล้วก็นวดบนใบหน้าที่เปียกนะครับ เป็นวงกลมนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็พอรู้สึกมันสะอาดแล้วเนี่ยก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ แค่นี้นะครับ ผิวพรรณของเราก็จะดูสดใสขึ้นนะครับ มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ ขาวใสขึ้นนะครับ ตัวนี้เลยครับ ไวเปอร์ ไบรท์เทนนิ่ง มูส ครับ ใช้เลยครับเพื่อนๆ รับรองเป๊ะ